ในกระบวนการของการก่อสร้างนะครับล้วนแล้วแต่มีปัญหาด้วยกันทั้งนั้นเลยใช่ไหมถ้าใครที่ลองทำเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรบ้างนะครับตั้งแต่กระบวนการที่ก่อนจะเริ่มทำงานมันก็มีความเสี่ยงมีปัญหาต่างๆให้เราได้เรียนรู้กันแล้วนะครับโดยเฉพาะบางคนนะอยู่ที่ว่าใครจะมองเห็นปัญหาต่างกันขนาดไหนอยู่ที่ว่าทักษะในการมองหรือประสบการณ์ของแต่ละคนถูกไหมครับปัญหาบางอย่างหรือความเสี่ยงบางอย่างเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอาจจะเป็นช่วงระหว่างการก่อสร้างก็ดีนะครับหรือหลังจากการก่อสร้างเสร็จแล้วมันก็ยังเกิดปัญหาขึ้นมาได้ทุกอย่างมันคือความเสี่ยงหมดเลยนะครับความเสี่ยงที่คุณต้องแลกมาด้วยเงินที่เข้าไปแก้ไขนั่นเองแล้วก็แลกด้วยเรื่องของเวลาเรื่องของชื่อเสียงต่างๆนะครับเรื่องของปัจจัยต่างๆที่มีผลกระทบมันอาจจะไม่ได้เกิดจากตัวคุณเองก็ได้นะครับดังนั้นนะครับถ้าเรารู้แล้วก็มีวิธีแก้ไขหรือมีวิธีการจัดการตั้งแต่ล่วงหน้าก่อนที่มันยังไม่เกิดปัญหาหรือมองเห็นปัญหาในอนาคตหรือความเสี่ยงต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะดีกว่าไหมครับกับการที่เราใช้ความรู้ที่เรามีเนี่ยไปปิดตรงนั้นซะให้เรียบร้อยก่อนที่ปัญหามันจะลุกลามไปบันไดเนี่ยในเรื่องของการปรับปรุงนะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของบันไดชันนะครับบันไดชันอาจจะเกิดจากความกว้างหรือความสูงของตัวขั้นบันไดที่มันผิดปกตินั่นเองนะครับทีนี้ในเรื่องของการรื้อเนี่ยเห็นไหมฮะมีเรื่องของการทุบรื้อเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วสิ่งที่คุณต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะแทนที่คุณจะเอางบตรงจุดนี้ไปตกแต่งปรับปรุงในส่วนอื่นที่มันมีความสำคัญมากกว่าหรือที่ลูกค้าได้ประโยชน์มากกว่าเนี่ยกลายเป็นว่าคุณต้องเอาเงินก้อนของตรงเนี้ยมาปรับปรุงเรื่องบันไดให้มันกลับเข้ามาเป็นบันไดที่ปกติจากมันไม่ปกตินั่นเองนะครับสิ่งที่จะปิดความเสี่ยงได้นะก็คือคุณต้องคิด ในกระดาษหรือในภาพที่อยู่ด้านนอกก่อนที่จะไปรื้อของจริงอ่ะให้จบก่อนเช็คทุกอย่างทุกซอกทุกมุมทุกด้านนะครับว่ามันมีปัญหาอะไรไหมปรับเปลี่ยนรูปบันไดไหมปรับเปลี่ยนขั้นบันไดไหมเรื่องระยะในการขึ้นบันไดแล้วไปติดหัวหัวติดคานด้านบนเนี่ย มันจบไหม มันมีปัญหาอะไรอีกไหมนะครับคิดให้จบก่อนก่อนที่จะให้ช่างเริ่มทำนะครับทุกครั้งที่มีการแก้ไขอ่ะมันคือค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยคุณลองคิดดูนะแล้วมันคุ้มไหมกับการที่คุณต้องมานั่งปวดหัวเรื่องแบบนี้จุดเสี่ยงมันมีหลายจุดมากเลยนะถ้าคุณแก้ไขไม่ตรงจุดนะคุณจะต้องเติมเงินไปเรื่อยๆในการแก้ไขนั้นๆให้มันจบใช่ไหมเพราะมันเป็นความรับผิดชอบเป็นหน้าที่ของคุณไงที่คุณจะต้องจัดการแต่ถ้าเรารู้นะวิธีแก้ไขตั้งแต่ตอนแรกตรวจสอบตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะไม่ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะก่อนทำงานทุกครั้งมีการตรวจเช็คทุกจุดให้เรียบร้อยปัญหาเหล่านี้มันจะไม่เกิดเลยนะครับหรือมีการแก้ไขในครั้งแรกที่ถูกต้อง ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ควรแก้แบบนี้ปัญหาเล็กควรแก้แบบนี้แยกแยะปัญหาให้ออกแล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องตามแนวทางที่มันควรจะเป็นนะครับสิ่งนี้ก็จะจบไปครับนั่นแหละครับคือความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะเริ่มต้นทำงานหรือจบงานหรือระหว่างการทำงานก็ตามนะครับอยากฝากไว้นะทุกคนถ้าคุณอยากจะไปต่อในหลังต่อๆไปที่ลดปัญหาความเสี่ยงให้น้อยลงมากที่สุดจากปัญหาที่คุณเคยเจอเนี่ยมาเพิ่มเติมความรู้กันให้มากนะครับ และเห็นความสำคัญถึงเรื่องแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะคุณเสียเงินหลักแสนหรือหลักล้านไป พลิกจากเงินที่ขาดทุนหลักแสนให้กลับมาเป็นกำไรหลักล้านให้ได้ครับ